สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเตรียมหมักหมูไว้ถ้าผัด ไอ้จอยก็เอาไข่ เอารสดีใส่ <laughs> พริกไทยใส่ กันแรกหมักหมูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม นี่ บัดนี้ยายจอยกันมาเฮ็ดผัดผักพี่น้องเอ้ยใส่ผัดหมูใส่ผัก ใส่หัวแครอท ให้พ่อใหญ่ อืม ก็กินเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่กะหล่ำหัวแหลมพี่น้อง ผัดง่ายๆกินง่ายๆ ว่าเรื่องมากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ผัดกะหล่ำหัวแหลม ใส่กะหล่ำหัวแหลม ผัดหมูใส่ผัก ใส่ผักอย่างอื่นก็บ่กินให้ยายจอยดิพ่อใหญ่ ใส่เห็นสีเขียวๆก็บ่ค่อยกินให้ยายจอยดิพี่น้อง อืม ต้องมีหัวแครอทใส่นำนี่ นี่พี่น้องจ๋า ผัดหมูค่ะ อืม เมนูผัดหมูใส่ผัก ผัดผักหมูพี่น้อง แบบนี้ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป ผัดผักผัดบ่ยากหรอกพี่น้อง ผัดง่ายๆกินง่ายๆ ผัดหมูใส่กะหล่ำใส่หัวแครอท <laughs> ใส่หมูผัดให้พ่อใหญ่ดินี่พี่น้อง <laughs> เจ้าเพิ่นกินแต่ซี้น กันบ้านเฮานี่กินหมดครัวดินี่อันนี้กินผู้เดียวดิ <laughs> กินผู้เดียวดินี่กินเนื้อดี ดีพี่น้องเอ้ย ผัดหมูค่ะ ผัดหมูใส่กะหล่ำ หมูกับมักใส่ไข่ ใส่พริกไทย ใส่รสดีเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลเล็กน้อย เปิดซีอิ๊วขาวกันขาดปั๊บปะนึง ซอสฝาเขียว ได้บ่ ให้พ่อใหญ่เปิดขวดซีอิ๊วขาวให้ยายจอยเปิด พลาสติกขาด มาพ่อ พอแล้ว
Was machen, oder?
เออพอสำนีแหละได้อยู่ อืม
Danke schon schön an.
เนี่ยแกนุก มา
Wieder und neu.
ปรุงเรียบร้อยพี่น้อง อืม จากนั้นใส่กะหล่ำพี่น้องเอ้ย กะหล่ำหัวแหลม ผัดหมูกะหล่ำ บ้านเฮาสมัยตะกี้นี่ผัดแบบนี้โอ้ยแซ่บแท้ดิเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่ยายจอยเป็นเด็กน้อยได้กินแบบนี้นี่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย จากนั้นยายจอยก็ใส่ แครอท มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แครอทยายจอยก็ต้มมาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มใส่เกลือก่อนเนาะมันจังบ่ได้ผัดโดน รสชาติอร่อยเลย แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอร่อยมาก อืม แบบนี้จะใส่แป้ง แป้งผสมน้ำลงให้เพิ่นเข้มข้นเล็กน้อย ให้เพิ่นเป็นสีเหนียวๆตุยๆเนาะ อืม รสชาติอร่อยเลยพี่น้องเอ๋ย อืมบ้านเฮาเนาะสมัยตะกี้ คันได้กินจั่งซี้นี่พี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ แล้วเลยจ้า ผัดหมูใส่กะหล่ำใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ มาเด้อป่านนี้แล้วแล้วพี่น้องจ้า เอาก่อนตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟให้พ่อใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้า ผัดหมูเนาะค่ะเนาะแล้วแล้วพี่น้องจ้ามาเด้อบัดนี้ ผู้ใดสิกินพี่น้องอืม แต่จอยฝากอีกไว้อีกแค่คลิปด้วยพี่น้องผัดหมูใส่กะหล่ำใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่อีกคลิปหนึ่งค่ะจากช่องยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ